สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายพาทุกคนมาแกงปลาได้จ้า มาแกงปลาใส่สายบัวได้จ้า อันนี้กับพริกแกงของเฮานะคะ หอมกระเทียม ตะไคร้ใบมะกรูดด้วยจ้า พริกแห้ง ผู้ใดมีพริกแห้งหรือว่าพริกสดก็ใส่ได้คือกันนะจ้าเด้อ อันนี้ปลาได้จ้า ปลาคอ ปลาคอหั่นเป็นแว่นๆเด้อจ้าเด้อจ้าทุกคนเฮ็ดเป็นชิ้นๆเด้อ อืมมันมีอย่างมากมายเครื่องปรุงกันนี่คือปลาร้าจ้ะ ปลาร้าน้ำปลาผงนัวอยู่นี่นี่น้ำกันเด้อจ้ะเด้อทุกคน อันนี้ใบนางรักอืมผักอีตู้เฮานี่ล่ะ อืม แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือสายบัวเด้อจ้ะเพราะว่าสิแกงใส่สายบัวนะจ้ะเนาะ นี่ แกงปลาใส่สายบัวก็ต้องมีสายบัวนะคะเนาะ อืมเฮาตำพริกเร็วๆเฮาก็สิไปใส่หม้อเด้อจ้ะหม้อเดือดแล้วเด้อจ้ะ พริกกับปลานี่ใส่พร้อมกันได้เลยจ้ะ ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง เทียม ใส่เกลือนิดหน่อย เกลือนี่ก่อน ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ มันจะได้มีรสชาตินะคะ ใส่เกลือแล้วรสชาติมันสิดีนะจ้า ไปเลยไปใส่หม้อกันเลยจ้าวันนี้ยายแกงเตาถ่านนะจ้าเด้อทุกคน นี่น้ำเดือดแล้วเขาก็เทปลาลงไป ปลากับพริกใส่ลงไปเด้อจ้าเด้อ นี่ ใส่ลงไปแล้วเขาก็ รอให้เขาเดือดเด้อจ้า แล้วหม้อหม้อแกงเดือดเขาก็สิใส่ สายบัว ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า แล้วจะใส่ผักอีตูลงไปตามหลังนะจ้าเนาะ เดี๋ยวเขารอสักครู่นึง รอให้ ให้น้ำ น้ำแกงเขาเดือดก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวยายจะไปหาฝาหม้อมาปิดนะจ้าเด้อ ยายก็สิมาเก็บพริกขี้หนูไปใส่เด้อจ้า เก็บไปเฮ็ดลูกโดดเด้อจ้าไปใส่แกง ใส่แกงสายบัวนะคะ พริกกระท้องก็จะปลูกไว้วันนี้ล่ะค่ะ นี่พริกของเฮาเอง นะคะเด้อทุกคน นี่ ได้บักพริกแล้วเขาก็จะไปล้างเขาจะใส่แกงนะจ้า หม้อแกงของเฮาก็เดือดแล้วนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราไปดูหม้อแกงกันเด้อ นี่เปิดฝาออกมาอู้เดือดพันๆเลยค่ะทุกคน ใช้เกลือพริกเก็บมาบางหนึ่งใส่ลงไป จ้ะ แล้วก็ใส่สายบัวลงไปจ้า น้ำเดือดแล้วเราจะใส่สายบัวลงไป พอใส่สายบัวแล้วเราจะใส่เครื่องปรุงลงไปจ้าคือน้ำปลาร้าของเรานั่นแหละค่ะ น้ำปลาร้าน้ำปลายายปรุงใส่ในนี้แล้วเรียบร้อยเด้อจ้าเด้อ บัดนี้ นี่ผักอีตูแล้วก็ บักขามนิดนึงใส่บักขามเปียกนิดนึงนะจ๊ะ อ่าตอนนี้เราก็จะปิดฝาให้เดือด เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดเบิ้งหม้อแกงเฮาได้จ้าเฮาก็สิคน สายบัวลงไปเลยนะคะให้มันสม่ำเสมอกันเนาะทุกคน โอ้ นู่น ปลาช่อนของเราโอ้มีหัวด้วย ปลาช่อนยายซื้อเมื่อวานนี้นะคะทุกคน แกงสายบัวบ่ยากเลยจ้าแต่แซ่บรสชาติแซ่บขนาดเลย สดน้ำ ยายก็สิปล่อยให้เขา เดือดนะคะ ปิดฝาไว้นะคะเนาะให้มันเดือดขึ้นมาก่อนเราค่อยชิมรสชาตินะคะเนาะ ระหว่างรอหม้อแกงเดือดยายก็สิพามาเบิ่งดอกบักม่วงเลยค่ะ ดอกมะม่วงค่ะ นี่ มะม่วงต้นเตี้ยของยาย ปีกายนี่ก็ได้หลายนะจ้า ปีกายนี่ก็หอยละยุงละยางเลยจ้าบ่ต้องสอยเลยจ้ามันตุ้ยเตี้ยๆจ้านี่ นี่นี่ ม่วงไอ เตี้ยม่วงเตี้ยม่วงเตี้ยเป็นสองปีแล้วด้วยจ้าเนี่ยต้นน้อยๆนึงนี่ นี่ นี่มีลูกโตแล้วนี่นี่นี่เม็ดปิดก้อนกับมีด้วยจ้าเด้อ นี่ นี่ทุกคน นี่ดอกกระดูกดูค่ะนี่นี่ นี่ ม่วง มะม่วงพันธุ์นี้แซ่บๆเลยจ้ะบ่จักสิเป็นเป็นอีหยังเด้อค่ะมันบ่แม่นเขียวเสวย มันบ่แม่นเขียวเสวยเด้อจ้ะ น่าจะเป็นฟ้าลั่นนะจ้ะ แต่ว่าสุกแซ่บแซ่บมัน นี่รสชาติดีเวลาสุกนะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งแกงเขาก็ต่อนะจ๊ะเนาะทุกคน นี่ แกงของเขาก็เดือดแล้ว เดือดเต็มที่แล้วค่ะ ปลาก็เปื่อยแล้ว ผักว่าท่านเปื่อยดีปานใดนะคะยายจะเอาเปื่อยๆ เพราะว่า ปลาได้แล้วแต่ว่าผักว่าท่านใดนะคะเด้อ เอาให้เปื่อยกว่านี้นะคะเนาะ ยายสิใส่ผักขามเปียกลงไปได้จ้ะบ่เอาหลายได้จ้ะมันสิสม บ่มักสมเนาะทุกคนเนาะ สมมันก็สิเสียรสเสียชาติเนาะ น้ำปลาร้าลงไปจักหน่อยนึง เดี๋ยวเบิ่งทรงคือสิ บ่ทันเข้มข้นปานใด อืมแกงกันไปเรื่อยๆก่อนจ้ะอีกจักหน่อยเราค่อยเอาผักตู้ใส่เนาะค่ะเนาะ อืม เดี๋ยวยายสิซิมรสชาติเบิ่งบัดนี้ ซิมรสชาติเบิ่งเด้อบัดนี้ ย้ายไปหาช้อนก่อน หาช้อนมากันเด้อ หาช้อนมาซิมกัน เดี๋ยวเราสิมาซิมรสชาติแกงกันนะจ๊ะทุกคน นี่ยายไปเอาช้อนมาแล้ว มาซิมมึงกันเด้อล่ะ ดูนี่แซ่บปานใด จะอร่อยเท่าไหน อืม แซ่บ เผ็ดไปนิดนึง ไม่เป็นไร ใส่ผักอีตูลงไปเลย เป็นอันว่าเสร็จนะคะ แกงสายบัวของเราก็เสร็จแล้วเด้อจ้า มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้าข้าวเหนียวอ่อนไหมไหมข้าวเหนียวไหมเด้อจ้า ข้าวเจ้าก็มีผู้ใดมักข้าวเจ้าก็กินข้าวเจ้าผู้ใดมักข้าวเหนียวก็กินข้าวเหนียวนะคะเนาะ เสร็จแล้วจ้าขอบคุณทุกคนที่เคยมารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงทุกคน สวัสดีค่ะ